ทุกคนคะเรามาหยุดวิธีกำจัดปลวกด้วยวิธีเดิมๆที่อันตรายกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่แตนก็จะมาแบ่งปันวิธีการกำจัดปลวกยังไงให้ปลอดภัยต่อทุกคนในครอบครัวค่ะแม่แตนเลือกใช้บริการของ M Factor ซึ่ง M Factor นี่นะคะเขาเป็นบริษัทกำจัดปลวกที่เชื่อถือได้ 100% นะคะมีระบบ Sentricon จากประเทศสหรัฐอเมริกา มีประสิทธิภาพสูงและปลอดภัย โดยเขานะคะจะมีทีมงานที่มีความรู้นะคะมาให้ความรู้หรือว่าเป็นทีมนักวิชาการที่จบปริญญาตรีด้านแมลงหรือใกล้เคียง ซึ่งผ่านการอบรมมีความสุภาพและมีความน่าเชื่อถือมากๆเลยค่ะ เขาจะมาอธิบายให้เราจนเราเข้าใจนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เขาจะมาทำการติดตั้ง ซึ่งไม่ยากเลย เขาจะติดตั้งทั้งภายในและภายนอกบ้านเรานะคะ ด้านในเนี่ยเขาจะหาร่องรอยทางเดินของปลวก และทำการติดตั้ง Sentricon Station ซึ่งจะถูกติดตั้งพร้อมเหยื่อเนาะซึ่งเหยื่อเนี่ยเขาจะไม่ใช้สารเคมี ไม่มีกลิ่นรบกวน ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะที่แม่ตาลมีลูกเล็กด้วยเนาะเขาไม่เจาะผนังนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้พื้นของเราเสียหาย ส่วนภายนอกเนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ เขาก็จะหาร่องรอยเนาะหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะฝัง Sentricon Station ซึ่งข้างนอกเนี่ยก็จะฝังรอบบ้านเลยนะคะ และหลังการติดตั้งนะเขาจะมีซอฟต์แวร์ในการจัดการบริหารงานของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการติดตามอย่างเป็นระบบเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ฟังแล้วน่าสนใจไหมคะแม่แตนอยากจะบอกว่าเขามืออาชีพมากๆเลยนะ และทุกคนเชื่อไหมคะ ขนาดไวท์เฮาส์และเทพีเสรีภาพนะคะ ก็ใช้ระบบนี้ด้วยนะ ด้วยประสบการณ์ 20 ปีของเขาอะทำให้แม่แตนมั่นใจในระบบของเขานะคะ ยังไงแล้วใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแม่แตนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะ ลองโทรปรึกษาเขาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วรับรองว่าทุกคนจะถูกใจเหมือนแม่แตนค่ะ